เมื่อนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชน ในฐานะ ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ได้ยินยอม ลบชื่อ นายทักษิณ ชินวัตร ออกจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรี โดยใช้คำว่า บุคคลในครอบครัวเข้ามาแทน ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของพรรคประชาชน ที่หวังจะให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ เดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่น ผมเห็นว่าการเปลี่ยน เอาชื่อนายทักษิณออก แล้วก็นำข้อความว่าบุคคลในครอบครัวเข้ามาแทน ทำให้ มีขอบเขต การอภิปรายหรือบุคคล ที่สามารถอภิปรายเชื่อมโยงได้จำนวนมากขึ้น กว่านายทักษิณเพียงคนเดียว ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าก่อนอภิปราย ผมขอเสนอให้พรรคประชาชนไปทำความเข้าใจ กับประธานที่ประชุม หรือประธานสภาผู้แทนราษฎรเสียก่อน ว่าสามารถพูดได้แค่ไหน พูดถึงบุคคลใดได้บ้าง ซึ่งจะได้ไม่เป็นปัญหาสำหรับพวกองครักษ์และก็สส พรรคเพื่อไทยที่จะประท้วง เพราะถ้าพูดถึงบุคคลในครอบครัว ชินวัตรมีจำนวนหลายคนมีจำนวนเยอะ องครักษ์เหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ ประเภทเอาหน้า ประท้วงเอาหน้า หวังได้ความดีความชอบ ก็ต้องคุยกับประธาน ให้ตกผลึกเสียก่อน เช่นเดียวกันกับคำว่าสทรหรือเสือกทุกเรื่อง ที่นายทักษิณได้แต่งตั้ง ให้เป็นชื่อของตัวเอง อันนี้ก็ สามารถที่จะอภิปรายได้เพราะนายวันมูหะมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้อนุญาตในเบื้องต้นแล้วว่าคำนี้สามารถใส่เข้าไปในญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจแทนชื่อนายทักษิณได้ เมื่อชื่อนี้หรือข้อความนี้อยู่ในญัตติได้การอภิปรายของพรรคฝ่ายค้านถ้าพูดถึงสทรหรือเสือกทุกเรื่อง ก็ไม่ควรที่จะมาประท้วงว่าผิดข้อบังคับการประชุมสภา เกี่ยวกับคำไม่สุภาพคำเสียดสี ซึ่งประธานก็ต้อง วินิจฉัย ว่า สามารถอภิปรายได้ครับ เพราะว่าเป็นคำที่ประธานเคยวินิจฉัยไว้ก่อนแล้ว เพราะอยากจะให้ ประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้ที่ทำหน้าที่ประธานที่ประชุม ได้ทำความเข้าใจกับขอบเขตการอภิปรายและก็ตั้งหลัก ให้ดีเพราะเชื่อว่าการอภิปรายครั้งนี้ มีการประท้วงจำนวนมากแน่นอน เพราะเป็นการอภิปราย ลูกสาวของนายทักษิณ ก็ต้องไปดูว่าในอดีตที่ผ่านมา มีการอภิปรายถึงบุคคลภายนอกหลายครั้งก็ไม่มีปัญหา ล่าสุด ในสมัยรัฐบาลของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการอภิปรายพลเอกประยุทธ์ และก็พาดพิงไปถึงบิดาของพลเอกประยุทธ์เกี่ยวกับการขายที่ดิน ก็ไม่เห็นมีใครประท้วงและก็สามารถ อภิปรายได้ด้วย เมื่อเปรียบเทียบ กับนายทักษิณ ที่เข้ามาครอบงำบงการแทรกแซง รัฐบาลชุดนี้ ไม่ใช่บุคคลภายนอกเป็นบุคคลในรัฐบาลด้วยซ้ำไป ก็สามารถจะทำได้ ถ้าประธานที่ประชุมจะวินิจฉัยว่า อภิปรายถึงนายทักษิณไม่ได้เพราะเป็นบุคคลภายนอกที่ ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ผมว่าถ้าวินิจฉัยแบบนี้ เป็นคำวินิจฉัยที่ อัปยศที่สุดนะครับ